พรหมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่จะไม่ต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชนนะเอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองนี่ไม่ได้เล่นกันด้วยกลไม่ได้เวทกันด้วยมนต์แค่มูเตลูจงหยุด
โอ้ สวัสดีครับ เฮ้ย ตรวจตรวจไม่เจอโควิดแล้วเว้ย ดีใจอ่ะเอาเรื่องนะ สวัสดีครับสวัสดีพบเพื่อน กรีดกรีดอะไรก่อน กรีดอะไรอ้าไอ้เพื่อนไอ้พบเมื่อเมื่อกี้ดู cover ร้องโคตรเพราะเลย เห็นแล้วที่เขียนว่า cover มาจาก iPhone อ่ะอู้สวัสดี เห็นนะ เปิดเอฟเฟกต์ก่อน เดี๋ยวมันไม่สนุก อ่า มาแล้ว รักเธอให้ฉันไม่ ให้ต้องเสียเวลา นี่อยากให้จับตัวเธอไว้ อาบน้ำยังยังเลย วันนี้นอนตื่นไป นอนตื่นมากินข้าวแล้วก็ไปนอนต่อ เออ ยังไม่ได้อาบน้ำครับ พูดกันแบบตรงๆ นอนตื่นมาเที่ยง แล้วก็ แล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปนอนต่อ ก็คนมันจะหายไวอ่ะ โควิดอาทิตย์เดียวก็หาย ไม่ไม่มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คน นี่จริงๆอะถ้าเราไป อาร์ ที พี ซี อาร์ อาจจะยังเจอไง แต่ว่าเบื้องต้นคือ เอ ที เค ไม่เจอแล้ว ถ้าไม่เจอแสดงว่าแบบ จะจามจะไอตอนนี้มันน่าจะแบบไม่สามารถออกมาได้แล้ว อืม เสื้อตัวเมื่อคืนใช่ ไม่ต้องตอกย้ำ ออฟโรดนอนอยู่ครับ ออฟโรดนอน ให้ออฟโรดนอน <coughs> เพราะวันนี้อู๋นอนเยอะกว่าออฟโรด มีช่วงหนึ่งอู๋แอบไปหลับ อืม อู๋ตื่นมากินข้าวใช่ไหมอู๋ก็ไปหลับ แล้วก็ตื่นแล้วก็ไปหลับอีก แล้วออฟโรดตื่นมากินข้าว ทำนู่นทำนี่แล้วออฟโรดก็ไปหลับ อ้าว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนะ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แต่ว่าตอนนี้หัวน่าจะเป็นพายุไซโคลนนะ ออฟโรด ออฟโรด ใช่ครับ ผมออฟโรดตอนนี้เป็นพายุไซโคลนไม่น่าดูเท่าไหร่ เป็นแบบเหมือนเหมือนแบบพายุเหมือนรังนกอะเหมือนแบบ เฮ้ยออฟโรดตรวจไม่เจอโควิดแล้วนะเว้ย
พี่ซื้อมาเหรอ
เออ
พี่ซื้อมาตอนไหน
เมื่อกี้ไง ตอนเรานอนพี่ลงไปข้างล่าง ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ แต่ถ้าเอารถตรวจเจอพี่ก็ลาก่อนแล้วนะวันนี้พี่นั่งรถกลับบ้านแล้ว เอาเปล่าไม่ได้ซื้อมาให้อ่ะ ผมมันยุ่งขนาดมันยุ่งมาก ปิ๊งพี่ตรวจไม่เจอโควิดแล้วว่ะ อวดหน่อย เป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เป็นอย่างนั้นเลย อืม สวัสดีนะฮะทุกคนก็ นั่นน่ะสิเรา มันมันยากมากเลยนะทุกคนกับการที่แบบว่าเราจะรู้แบบว่า คืออย่างเงี้ยอ่ะอู๋ก็ต้องบอกว่าเออเราก็ยังไม่ได้ มันก็ จะเรียกว่าหายหรือยังวะ ระวังกางเกง ผมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไปไม่ใช่ วันนี้ก็คือนอนทั้งวันนะอัพโหลดพานอนทั้งวันเลยอะ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะอูก็คือนอนเอง จะทำให้เราได้หากันไหนมีใครกด request ขึ้นมาเดี๋ยวถ้ากดรับจะเป็นยังไง นี่ใช้โทรศัพท์เครื่องเก่านะเนี่ยนี่ใช้ iPhone ไลฟ์จาก iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับไม่ใช่ iPhone สิบสาม Pro Max เซราบูนะทุกคน อันนี้ไลฟ์จาก iPhone เอ็กซ์ อาร์ นี่รออีกสักประมาณ อูก็จะตรวจอย่างเงี้ยครับทุกคนตรวจอีกสักห้าวันถ้าไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอเชื้อก็จะไป อาร์ ที พี ซี อาร์ อาร์ ที พี ซี อาร์ ถ้าไม่เจอเชื้อก็ ก็เท่ากับว่าร่างกายไม่มีเชื้อแหละ ต้องกินน้ำเยอะๆทุกคนฉี่เยอะๆนะครับ อันละหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท ผมเลยคิดจะทำให้เราได้หากันเจอ งืองืองือ ปิ้ว ก็ โฟร์ อาร์ ผิวสวยใช่ไหม iPhone สิบสาม มันแบบเอ้ยโมนิก้าสวัสดีครับ iPhone สิบสาม มัน มันจริงไปอ่ะมันดูดิหน้าหน้าเบลอเป็นขี้เลยเดี๋ยวนะ ต้องมีไฟนิดนึง เราข้าวราดแกงไม่คือข้าวราดแกงมันเอ่อ มันเป็นอย่างนี้ข้าวราดแกงอ่ะแอดมินบ้านเป็นคนเข้ามานะทุกคน อู๋ไม่ได้เข้าไปนะทุกคน เออ ต้องบอกว่าแอดมินบ้านนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับอูนะ อากาศดีมากวันนี้ รู้สึกว่ากล้อง เอ็กซ์ อาร์ จะค่อนข้างดีกว่า สิบสาม เพราะว่า มันไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่ก็ชัดอยู่เห็นหนวดเห็นอะไรหมดเลย <laughs> อยากฟังเสียงร้องเพลงจะแย่แล้ว เออ ต้องให้เวลามันสักแบบ สามสี่ห้าวันนะทุกคน แล้วเสียงมันจะกลับมาโอเคนะ วันนี้มีคนบอกจะทำราเมงให้กิน กินราเมงรามยอน รามยอนมักกุเซล เขาพูดว่าอะไรนะ รามอนมกมก มกกุเซล ใช่ปะ รามยอนมักกุเซล ของในตู้เย็นออฟโรดอูก็คือกินจะหมดแล้วอะ ไม่ค่อยมีอะไรกินอะ ถ้าเป็นห้องอูก็คือเสบียงเต็มมาก รามยอนมักกุเซล ไม่มีแฟนครับทุกคนอูโสด อูโสดนะครับ เฮ้ย อะไรนะเลี้ยงข้าวยายน้องวันไหนเดี๋ยว เลี้ยงเลี้ยงทำไมก่อนยายน้องอะต้องเลี้ยงอูโอ้โห บอสสวัสดีครับวันนี้บอสออกไปถ่ายงานดีใจอ่ะลูกแบบรวยแล้วอ่ะ จะจะกลับมาเลี้ยงพ่อได้แล้ว ลามอนมอกโกคาเล ลามอนมอกโกคาเล แอดมิน <laughs> ลามอนมอกโกคาเล ชุดหนึ่งมันไม่ได้อยู่ได้แค่สองวันนะทุกคนชุดหนึ่งมันอยู่ได้เป็นเดือนถ้าเราใส่นอนอย่างเดียวอ่ะ เออ แหล่งใต้ แหล่งใต้อะ พี่อูรู้ตัวไหมว่าน่ารักจริงเหรอครับบ้า จริงเหรอครับ รอยสิวเริ่มหายไปแล้วเนี่ยอืม โสดโสดกดหนึ่งพ่อเต็มปาก พระเจ้าให้ความหล่อมาทำไมอ่ะ หนูเอฟของอยู่แต่ แลกกับเธอได้ที่ไหนความรักที่เธอไม่ค่าจะไม่ค่าไม่เธอค่า เธอน่ะ วิววิว ไม่มีเธอไม่มีเธอก็เท่านั้น วิธีการที่จะทำให้เสียงเรากลับมาเราต้องกลับไปฟัง stage ที่เราเคยร้องเพลงแล้วก็ลองร้องตามดู stage ที่อู๋ชอบที่สุดคือ Perhaps Love ไม่ดิชอบชอบในเรื่องเสียงนะ Perhaps Love มันมันเพราะมากเลยอ่ะ อืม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 ฮะเฮเฮเฮ ไม่รู้จะขายอะไรแล้วไม่เอาไปก็โดนแกงอ่ะ ลองให้ข้าวราชแกงแกงแอดมินไหมล่ะ เอาไหมเดี๋ยวชวนพี่แตมกับเจลมาแกงแอดมินบ้านตัวเอง <coughs> 언제였던 건지 기억나지 않아. 자꾸 내 너가서 너도 어지럽던 시작 한두 번씩 떠는 너 생각 조금 당황스러운 마음 เฮ้ยร้องเพลงได้แล้ว 아닐 수 있다고 เฮ้ยร้องได้แล้ว 사소한 마음이라고 내게 자꾸 말을 하는 게 어색하고 차라리 요 그대 나와 같다 แม่เราหวีดเธอทุกวันแล้วแล้วเธอไม่หวีดแล้วเหรอครับ <coughs> เอาใหม่ 사랑하니요 ยังไม่ได้ว่ะ 사랑하니요 온 세상이 뜨거운 손을 지내요 เสียงยังไม่ดีเลยทุกคนเสียงยังไม่ค่อยหายดีเลย 사라졌다고 ทำไมกล้อง iPhone เอ็กซ์ อาร์ มันดูใกล้ๆวะทุกคนหรือว่าเราไปอยู่กล้อง iPhone สิบสาม จนมันชินแล้วอะ มันซูมไปไหม ทุกความรู้สึก stage ออร่าความแฟน ไม่เข้าใจ ก็มาใจของเราเนี่ย อูไม่ได้ใส่ชุดเดิมคนเดียวนะทุกคนเอารถก็ใส่ชุดเดิม จะมาว่าอูไม่ได้นะทุกคน แต่เอารถอาบน้ำแล้ว พูดทำไมวะเนี่ยพูดแล้วก็อายตัวเอง ใกล้จะลองไปซื้อมาตรวจเปล่า
ฮะ
เอ ที เค อ่ะ
เดี๋ยวเขาส่งมาให้
ใคร อูดีวะกี่อันเผื่อพี่ปะ
ไม่รู้
ไม่ใช่วันนี้อ่ะ
เอาเหรอ
ดู
เธอรู้สึกอย่างฉันหรือเปล่า
ตื่น
เวอร์ ร้อนดิ ก็เปิดพัดลมให้โรสไง เอามาโรสก็ตื่นดิ รักมากมายให้เพียงเธอ 함께 할게요 ชูกิเธอคิโอมาสองฮากิโอ้ยลองได้แล้ว 더신 내 곁에서 떠나지 마요 เฮ้ย เฮ้ย เสียงหายแล้ว 내게 머물어줘요 อู อีโทรมานี่โอ้ ไม่ไหว แต่ว่าเสียงดีขึ้นแล้วทุกคนเมื่อวานคือแบบ ไม่ไหวแล้ว พี่แต้มน้องตรวจไม่เจอแล้วนะ มีแต่คน save หัวอย่าน้อง save เสียงเลยนะ เอ้ย สวัสดีนะครับทุกคน อวดอีกสักรอบหนึ่ง ดีคืออะไรเพิ่งโอเปร่าเดี๋ยวโอเปร่าเดี๋ยวมันหายอีกรอบไม่หายไม่หาย
ตอนนี้รู้สึกโล่งมาก
ตอนนี้รู้สึกโล่งมาก นี่เพลง Leave the Door Open ไปฟังกันเยอะๆนะทุกคนจะสามแสนวิวแล้วอีกแค่ห้าหมื่นวิวนะครับ Oh, what you doing? I look too good to be alone. Ooh, my poor world just changed smile like a newborn, dancing, romancing in the east wing. I ain't playing no games, they put it. <laughs> มันปิดเม้นยังไงรู้ ไม่ปิดไม่เป็นเหมือนกันนะ ใครชอบเพลงนี้บ้างกดหนึ่งหน่อยฮะ อู๋ชอบเพลงนี้มาก แล้วใน playlist อู๋ก็เนี่ย อุ้ยไปเยอะสองแสนเจ็ดแล้วทุกคน Tell me that you're coming through. Ooh, you're so sweet, so tight. I want back, unless you like. If you smoke, I got a hand. If you're hungry, go I got the leg. Ooh, baby, don't keep me waiting. We could be ready, summer. I'm talking kissing, cuddling.
ฟังทุกวันเลยจริงหรือเปล่า มีใครรอฟังมูเตลูบ้างไหมฮะ Ladies out ห้องตรงข้ามจะได้ยินวะ
ไม่มีไม่มีใครอยู่
ไม่มีเลยเหรอ ไม้เอกท่อนไม้เอก ท่อนนี้สูงมาก That you feel the way I feel when you want me like I want you tonight baby Tell me that you're coming through เฮ้ยลองได้แล้วว่ะ Come on girl Girl Girl, I'm trying to give you this ah, how long how I leave my door <coughs> ยังไม่ไหว How I live ไม่ไหวอ่ะ ยังไม่ไหว อะไรนะร้องเพลงตั้งแต่นี้เพลงรักทุกเพลงเดี๋ยวไปเอากีตาร์ก่อนไปเอากีตาร์ก่อน กีตาร์ไหนเอารถบอกยูมีกีตาร์สองอันไง
เพื่อนเอาไปฮะ
You lie อ่ะ You lie ร้านไหนของร้านไหนของรถอ่ะ
นี่
อันใช่เหรอ เท่าไหร่วะ
เลิก
อ้าว
เลิกไม่ได้
เป็นโควิดมาเนี่ย save คอหน่อย
จะวิ่งปะ
วิ่ง วิ่ง ก็มาสิวิ่งวิ่งสิวิ่งวิแฮมนะโล ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามที่เจอ เอาใหม่เอาไปดีดีดี ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่
สักห้าโมง จะได้ไม่ ไม่ค่ำเกิน
ขัดทำไมวะยิงแม่งเลยปุ้ง
อืม
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกเรียนเหรอ
ไปไป เออเรียน
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้
โอ้ย
ที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวย กว่าเฮ้ยเสียงเริ่มมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะไลฟ์จนเครื่องนี้ดับไปนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะ iPhone สิบสาม Pro Max มาไลฟ์นะฮะ ยังจำได้ดี วันแรกที่เราได้เจอกัน มันร้องอย่างนี้เหรอเธอใส่ชุดขาว รักจนหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวย กว่า เห็นเม้นครับ ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องดีร้ายๆที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นแบตหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวอู ไปเปลี่ยนเครื่องก่อน แบตมันหมด แบตมันหมด you know it's the run out the battery ทุกคนจะกลับมาเจออูในห้า สี่ สาม สาม สามสองหนึ่ง บุยบุย